เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาเป็นโจทย์ข้อที่2นะครับ โจทย์ข้อ2เนี่ยเขาให้มาว่า ไม้บอซ่าที่มีปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรและมีความหนาแน่นสัมพัทธ์ 0.15 จะมีน้ำหนักเท่าใด ข้อนี้ให้หา น้ำหนัก ซึ่งก่อนจะหาน้ำหนักได้ต้องหามวลก่อนถูกปะ หามวลก่อน แต่ว่าข้อมูลที่เขาให้มามันมีแค่ปริมาตร ปริมาตรเป็น1ลูกบาศก์เมตรก็คือเมตรกำลัง3ส่วนความหนาแน่นสัมพัทธ์มันยังไม่ใช่ความหนาแน่นจริงนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีสูตรความหนาแน่นสัมพัทธ์อยู่ ก็คือ ความหนาแน่น สัมพัทธ์ จะเท่ากับ ความหนาแน่นจริง หารด้วย ความหนาแน่นน้ำ เป็นสูตรนี้ สูตรนี้เป็นสูตรแรกๆที่เราเรียนเลย เราก็เขียนตัวแปรที่เขาให้มาลงไปในแทนในนี้ก่อน อย่างความหนาแน่นสัมพัทธ์เป็น 0.15 จะเท่ากับความหนาแน่นจริงซึ่งไอ้ค่าความหนาแน่นจริงเนี่ยเรายังไม่รู้ใช่ป่ะ แล้วก็ให้ความหนาแน่นจริงเป็นโลก่อน เท่ากับโล ส่วนด้วยความหนาแน่นน้ำ อย่างที่เราตกลงกันไว้ ความหนาแน่นน้ำมันเท่ากับ10ยกกำลัง3กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็เลยเปลี่ยน เป็น10ยกกำลัง3ทีนี้พี่อยากหาค่าโล พี่ย้าย10กำลัง3หรือว่า 1,000 เนี่ยขึ้นมาคูณจะได้เป็น150หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เราจะได้ว่าไอ้ไม้บอซ่าเนี่ยมันมีความหนาแน่นเป็น150กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทีนี้จากความหนาแน่นที่เขาให้มาที่เราหามาได้อะเราก็ไปหาต่อว่า จากสูตร ความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนปริมาตร หรือว่าโลเท่ากับ m ส่วน v ถ้าอยากหาน้ำหนักต้องหามวลก่อน หามวลคือหาตัวแปร m แล้วก็ย้ายข้างหาตัวแปร m ได้เป็น m เท่ากับ โล v แทนค่าเลย m ติดไว้ โลเป็น150กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร v คือปริมาตรก็คือ1ลูกบาศก์เมตร เราจะได้ว่า m เท่ากับ150หน่วยก็ต้องเป็นกิโลกรัมแน่นอน ทีนี้ ถ้าเกิดว่าได้ m เป็น 150 กิโลกรัมละ เราอยากหาความหนาแน่น เอ้ยไม่ใช่หาน้ำหนักใช่ไหม หาน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยปกติเราจะใช้เป็นตัวแปร W เท่ากับ mg ก็ เราก็แทนค่า m ลงไปคือ 150 กิโลกรัม คูณกับ g คือ 10 150 คูณ 10 ได้ 1,500 น้ำหนักเนี่ยจะมีหน่วยเป็นนิวตัน แล้วก็สรุปคำตอบได้เลยว่า ดังนั้น ไม้บาซ่า ที่มีปริมาตร 1 ลูกบาศก์เมตร จะมีน้ำหนัก เท่ากับที่เราหามาได้ก็คือ 1,500 นิวตันเป็นคำตอบ ทีนี้ ขั้นตอนการคิดเนี่ยของข้อเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ยาก จากอย่างแรกเลยที่เขาให้ความหนาแน่นสัมพัทธ์มาใช่ไหม เราก็จะเปลี่ยนจากความหนาแน่นสัมพัทธ์หรือว่าโลสัมพัทธ์ กลายเป็นความหนาแน่นจริงก่อนก็คือโลจริงโลจริงพี่ย่อมาจากความหนาแน่นจริงนะ แล้วก็พอได้ความหนาแน่นปุ๊บเราก็หามวลได้ หามวลเสร็จเราก็หาน้ำหนัก จากความหนาแน่นสัมพัทธ์ใช้สูตรนี้ ก็คือความหนาแน่นสัมพัทธ์เท่ากับความหนาแน่นจริงส่วนความหนาแน่นน้ำ เราหาค่าความหนาแน่นจริงก็คือย้ายความหนาแน่นน้ำขึ้นมาคูณ คูณเสร็จได้ความหนาแน่นจริงปุ๊บ ได้โลจริงละก็หามวล m ต่อจากสูตรโลเท่ากับ m ส่วน v อยากหาค่า m ย้ายข้างเป็น m เท่ากับโล v เอาโลมาคูณกับ v ปุ๊บได้ m เป็น150กิโลกรัม หามวลเสร็จแต่โจทย์ต้องการถามน้ำหนักซึ่งน้ำหนักจะเท่ากับ mg แทน m เป็น150กิโลกรัม แทน g เป็น10สุดท้ายเราก็ได้ว่าไม้บอซ่าเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเป็น 1,500 นิวตันเป็นคำตอบ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
2กำลัง1แบบนี้ ที่มาอีกรอบหนึ่งเนาะ เอาให้คุ้นที่มาไว้ แล้วก็เราจะเข้าใจมันแล้วก็ทำได้ แบบถ้าลืมให้ตอนสอนนะ แล้วจำไปเลยจำอย่างเดียวเลย ตอนที่ลืมอย่างเงี้ย มันก็จะนึกไม่ออกไงเพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปหรือว่าอยู่ในห้องสอบก็คือลืมก็ลืมไปเลยอย่างเงี้ย
ทำได้หมดถ้าสดชื่น
ไปด้วยโอเคป่ะแล้วก็สุดท้ายก็โอเคจำเพื่อให้มันเร็วขึ้น แต่ก็มีความเข้าใจด้วยเนาะ